สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ วันนี้มาเจอกันวันศุกร์นะคะ ตอนเย็นๆนะคะ วันนี้ชวนทุกคนเข้าครัวอีกแล้วค่ะ จะมาชวนทุกคนทำ ขนมนะคะ ก็คือ Blueberry Coffee Cakes นะคะ ส่วนผสมจะเขียนไว้ให้ใต้คลิปวิดีโอเหมือนเดิมเลยค่ะ ลองทำทานดูนะคะ รับรองว่าอร่อยค่ะ ยิ่งถ้าได้ทานกับไอศครีมนะคะ รสสตรอเบอรี่หรือรสวานิลานะคะ ยิ่งอร่อยเลยค่ะ ขอบคุณทุกคนนะคะที่เข้ามาชมคลิปวิดีโอ แล้วเดี๋ยวยังไงเราเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้านะคะ สำหรับวันนี้ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ